สวัสดีครับทุกท่านผมมิสเตอร์เวียงไซวันนี้อยู่ที่ Siem Reap ครับผม เพราะว่า ผมมองเห็นทุ่งไร่ทุ่งนาโหครับผม สุดสายหูสายตาครับผม ก็เป็น ทุ่งนาที่ใหญ่สองข้างทางครับผมสองฝากฝั่งครับผมวันนี้เป็นเส้นทางสามแยกครับผม ถ้าเลี้ยวขวาไปที่ ปอยเปตอรัญครับผม ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปที่ Siem Reap ครับผมผมออกมาจาก Siem Reap 50 กิโลหลังจากนั้นผมจะเข้าไปที่ซ่องจอมครับผมเพื่อสำรวจเส้นทางให้กับนักท่องเที่ยว ที่จะเดินทางเข้าสู่ ซ่องจอม Siem Reap เพราะว่าเส้นทางนี้ เป็นเส้นทางที่สะดวกสบายอีกครับผม ถ้าท่านไม่เข้าสู่อารันครับผมสระแก้วก็สามารถที่เข้ามาที่ซ่องจอมได้เลยครับผมนะไม่จำเป็นที่จะเข้ามาที่อารันเพราะว่า ศรีสะเกษบุรีรัมย์ครับผมขอนแก่นอุดร เพื่ออยากมาเที่ยวครับผมก็เข้ามาเส้นทางนี้ได้เลยครับผม วันนี้ผมกับน้องทราย สีนวลที่อยู่ Siem Reap ครับผม แล้วก็ทีมงานสมายไทยโกทัวร์แล้วก็บริษัทนครโชคไซแล้วก็GCT อยู่ที่ประเทศกัมพูชาครับผม วันนี้พวกเราออกสำรวจเส้นทางให้กับนักท่องเที่ยว เพื่อให้นักท่องเที่ยวนั้น ได้รู้จักเส้นทางในการเดินเดินของเราครับผม เพราะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่สำคัญมากๆสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวที่ Siem Reap ครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกท่าน ที่เข้าชมคลิปวิดีโอ YouTube ของพวกเราครับผม